ลราบอสล่ะบอสหรอนุ่นไงมาแล้วจ้านี่ I'm so hot Are you hot Hot ซากตอโซดาก็เมสันจ้าเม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  แต่ทำะไรเนี่ยลงมาเดี๋ยวก็ตกหรอกอะไรพัทไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยแล้วไหนบอกจะนิฟกลับอ๋ยเดี๋ยวก็กลับแล้วพัดกลับไปก่อนเถอะไม่ต้องห่วงกลับกับเราอย่างนี้นะนี่ก็ดึกมากแล้วอะอากาศที่นี่ก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ปว่วยอีกไปเร็วฮะนี่นี่นี่เออกลับก็กลับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปส่งไม่ต้องเดี๋ยวเมย์กลับเองพัดเอาจริงๆิงนะ เมไม่ได้เมาไม่ได้ดื่บเล่าอะไรเลยแค่มาสนุกกับทุกคนเฉยๆพัดก็กลับบ้านของพัดไปเหอะเดี๋ยวเม่กลับเองนี่เอากระเป๋ามากินกันให้เต็มที่เลยนะจัดการเรียบร้อยละขอบอุณนะคะพี่เมเ่ เพราะเราดูไฟบ้างสิโว้ยซื้อมาแล้วไงแบบเพียร์ฮะเมยเมเมตุเปิดปรก่อนเมเมเมเป็นอะไรไหมเนี่ยหัวกระแทกหรือเปล่าเนี่ยเมเมื่อกี้วูบเหรอเปล่าไม่ได้เป็นอะไรพาร์ทนี่ไม่ได้กินเหล้าจนเมาใช่ไหมอะแล้วทำไมนายกิ๊ขับอยู่แล้วเกือบปาดไปแดงอะ ให้โทรตามหมอไหมอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ไหมอ่ะมันก็แค่อุบัติเหตุน,นิดหน่อยจะตกใจอะไรขนาดนั้นก็ต้องตกใจที่เราเป็นห่วงเมอ่ะเม์หมอบอกให้พักผ่อนเมย์ก็ไม่พักผ่อนล่าสุดเมย์ก็ทำงานอย่างต่อล่งแล้วมาปาร์ตี้ต่อแบบนี้เราจะไม่เป็นห่วงได้ย,ยังไงอ่ะพัทปกติเราก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยพัทไม่เคยมีปัญหาเลยทำไมวันนี้พัทมีปัญหาก็เพราะเราเป็นห่วงเมไงไม่ใช่อ่ะพัทเราต่างกันมากเกินไป ัดก็รู้ตัวใช่ไหมยอมรับความจริงเถอะอย่าฝืนเลยเราเลิกกัน,นงเถอะนะเมย์ใจเย็นนะพัดพัดจะได้ไม่ต้องคอยตามลากเรามาจากน้องเราแบบเมื่อกี้นี้อีกอะเมย์เราขอโทษเรารู้ที่เมย์พูดเพราะเมย์กดอยู่ใช่ไหมอะเราขอโทษนะไม่ใช่พัดแต่เราเข้ากันไม่ได้จริงๆเมย์ หลังจากนี้เมยจะเป็นยังไงพัดจะไม่ว่าอะไรเลยแต่พัดขอแค่อย่างเดียวอะเมยทำงานหนักเกินไปดูแลตัวเองก็พอหมอก็เตือนอยู่ว่าร่างกายเมยไม่ค่อยดีอะอยากให้เมพักผ่อนเยอะๆพัดขอนะพัดเป็นห่วงเมยจริงๆนะเมยเมยลองคิดที่ดีทบทวนดีๆนะเรารักเมยนะเมยใจเย็นๆก่อนเราเป็นห่วงเมยจริงๆพัดอยากดูแลเมยให้มากกว่านี้ แต่งงานกับพัดนะถ้าเมย์ไม่ตอบถือว่าตกลองกับพัดแล้วนะแล่พรุ่งนี้ย้ายมาอยู่กับพัดเลยพัดจะได้ดูแลเมย์ได้เต็มที่พัดรักเมย์นะพัดสัญญานะว่าพัดจะดูแลเมย์ให้เต็มที่ที่สุด คงจะไม่มีทศ่สิีในใช้ได้กับความรักของฉันอยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจของ